เริ่มต้นเรื่องแรกไปดูการประชุม จี ยี่สิบ ระหว่างผู้นำโลกนะครับ เมื่อประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐได้จับมือกับประธานาธิบดีวลาดิมีร์ปูตินของรัสเซีย เป็นครั้งแรกในการประชุมวันแรกของกลุ่ม จี ยี่สิบ ในเมืองฮัมบวร์กของเยอรมนี ผู้นำทั้งสองคนหวังนะครับว่าการพูดคุยกันและการพบปะหารือกันจะช่วยคลี่คลายความสัมพันธ์ที่ตึงเครียดจากข้อกล่าวหาว่ารัสเซียเข้าไปแทรกแซงการเลือกตั้งของสหรัฐครับ
ผู้นำสหรัฐและรัสเซียจับมือทักทายกันครั้งแรกตอนเจอกันที่ศูนย์ประชุมเมสซี่ฮาเลนสถานที่จัดประชุมสุดยอดผู้นำกลุ่ม จี ยี่สิบ ในเมืองฮัมบวร์กวันนี้ ท่ามกลางการจับตาจากทั่วโลก โดยเป็นการพบกันขณะผู้นำชาติต่างๆจับกลุ่มทักทายกัน และภาพนี้เป็นภาพที่รัฐบาลเยอรมนีโพสต์ใน เฟซบุ๊ก และเห็นได้ว่าทรัมป์และปูตินส่งยิ้มให้กันด้วย นอกจากนี้ทั้งสองมีกำหนดพบหารือในช่วงบ่าย โดยจะมีเร็กซ์ ทิลเลอร์สันรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐ และเซอร์เกย์ ลาฟรอฟ รัฐมนตรีต่างประเทศรัสเซีย และล่ามอีกสองคนเข้าร่วม แต่ยังไม่ทราบว่าทั้งสองจะแถลงกับผู้สื่อข่าวหลังการหารือหรือไม่ ก่อนหน้านี้ ทั้งสองได้พูดคุยโทรศัพท์กันเมื่อเดือนมกราคม และพฤษภาคม และทรัมป์แสดงความตื่นเต้นที่จะได้พบตัวต่อตัวกับปูติน โดยโพสต์ใน ทวิตเตอร์ ว่าเขารอที่จะได้พบกับผู้นำโลกวันนี้ รวมถึงการพบกับปูติน แต่ก่อนหน้านั้นเขาเพิ่งกล่าวขณะเยือนโปแลนด์ว่ารัสเซียและชาติอื่นๆ อาจแทรกแซงการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐในปีที่แล้ว และบอกให้รัสเซียหยุดทำลายเสถียรภาพในยูเครนและประเทศอื่นๆด้วย นักวิเคราะห์คาดการณ์ว่าประเด็นที่จะถูกหยิบยกขึ้นมาหารือ มีทั้งเรื่องวิกฤตเกาหลีเหนือที่เพิ่งยิงทดสอบขีปนาวุธข้ามทวีปครั้งแรกได้สำเร็จ สงครามซีเรีย ปัญหายูเครน สนธิสัญญาลดอาวุธ ระหว่างสหรัฐและรัสเซีย และการค้าโลก